แม่มี มีแคนนอนด้วย โอ้ เอาเอาจะเดินไปไหนเนี่ย ฮะ โอ้ ยืนตรงนี้กางเกงเข้าวินยืนตรงนู้นกางเกงไม่เข้าวิน โอ้โหพวกมึงเท่เปล่าวะเนี่ย เอาเสื้อสองตัวนี้ประมูลครั้งละห้าสิบบาทครับ ใครประมูลไปเขาจะถอดให้คุณเลยนะครับ ถอดเอาเองด้วย ครั้งละห้าสิบบาทครับ นับหนึ่งสองสามครับ เขียนทำครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ใช่ พี่โดมอยู่ไหนครับ พี่โดมครับ วานหนุ่มเสื้อเหลืองตรงนู้น ฝั่งไหนครับ ฝั่งไหน ฮะ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่สองร้อยป่ะ สองร้อยโอ้ยมันแรงมากเลยอ่ะ เอาฝั่งไหน สองร้อยเอาเอาฝั่งไหน สองฝั่งสองร้อยเป็นสี่ร้อย หนึ่งเสื้อเหลืองครับครับที่เป็นสี่ร้อยบาท สองตัว ตัวตัวละสองร้อยนะครับเอาทั้งไส้ ห้าร้อย ห้าร้อยต่อตัว สองตัวห้าร้อย เป็นตัวละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับ มีใครให้มากกว่าสองร้อยห้าสิบไหมครับ แม่พี่คนหล่อ สามร้อยตัวละสามร้อยนะครับ พี่เสื้อเหลืองให้ตัวละสามร้อยครับ ตัวละสามร้อยห้าสิบพี่เสื้อทองครับ เอาสามร้อยห้าสิบได้ไหมพี่ พี่อย่ายกห้านิ้วค้างสิ ฮะเสื้อแดง เออหมอหมอหมอเสื้อแดงเท่าไหร่นะ ห้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบ มันยงอีหยังของมันเนี่ย หนึ่งตัวห้าร้อย อ้าวหนุ่มเสื้อสีน้ำเงินหนึ่งตัวห้าร้อยบาท สองตัวเท่าไหร่นะ ตัวละพัน สองตัวตัวละพัน แต่อีนี่ก็สองตัวสองพันกูคุยกับมันยังไม่ สองพันบาทตัวละหนึ่งพันบาท แหมสุดยอดเลยพี่กู ตัวละหนึ่งพันบาทครับ แม่แพงกว่ายกทรงโคโยตี้อีก <laughs> ตัวละหนึ่งพันครั้งที่หนึ่งพี่เสื้อเหลืองครับ ตัวละหนึ่งพันครั้งที่สอง พี่ครับพี่เสื้อเหลืองครับโอเคครั้งที่สามไหมครับโอเคใช่ไหม พี่จะถอดคนเดียวหรือเปล่าครับ หนึ่งพันบาทครั้งที่สามคนต้องตบมือดังให้พี่เสื้อเหลืองด้วย เสียครับเสียครับน้องเขารออยู่ครับเสีย เดินมาช้าๆก็ได้แต่ต้องเอาตังค์มาให้ครบครับเสีย โอ้โหสุดยอดเลยพี่กู ค่อยๆค่อยๆพี่เดินขึ้นมาเลยครับเดินขึ้นมาเลยมาไว้มาถอดมาถอด ฮะไม่กล้าขึ้นมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรับ มึงสองตัวไปคุยกับแกดิ ไม่มีกระบวนงานเข้าหรือเปล่ามึงเห็นใจเขาบ้าง เอาอย่างนี้เดี๋ยวกูถอดให้ดีดีกว่าไหม ไปไปไปตรงใต้ถุนตรงมุมมุมหน่อยไป ทีมงานซามูไรสลักใช่ไหมครับ ทีมงานซามูไรอยู่ตรงไหนขอเสียงมาเลย โอ้โหมาหลายตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยไปถอดข้างเวทีตรงมันมืดไอ้ตรงริมริมไป ไปไป ทีมงานทีมงานซามูไรรู้แล้วครับแต่ว่าเอาที่ถอดให้มันชัวร์ๆไปไปถอดข้างเวทีไป ไปไป ถ้าถ้าจะถอดกางเกงมาบอกกู สนุกกันต่อไปเรามาหมดเสื้อกันไปแล้วเรามาดูโคโยตี้กันบ้างครับ กับผมดีเจอาร์มี่ในเพจในรับได้เพจตรงนี้ แล้วก็เอโอ๊ตทีมงานครูมาไทยแลนด์มาร่วมแจมกันในวันนี้ด้วย พูดอะไรนะเมื่อกี้ ประมูลตัวนี้ ไม่ต้องประมูลหรอกกูประมูลมึงทั้งตัวเลย มึงจะรู้ว่าข้าวเหนียวมันอืดอืดอืด ประกาศกันด้วยนะครับขอบคุณทีมงานสามสอออดิโอวารินชำราบด้วยนะครับศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้าครับบริหารงานโดยเสี่ยเต่าเรซซิ่งครับ
ที่สุดในโลกพวกดิสคอร์โอ้โหจะเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงอย่างไงก็ต้องยุบยวนยอมกันไปแม้รักไงไม่
มึงก็เขียนมาต่อกันในแผ่นเดียว ต่อให้กูจบปริญญาโทกูก็อ่านได้เท่านี้แหละครับ
เราถึงก็ได้คืนมาทะเลาะขึ้นได้ที่ไรก็เอามาสับมาเจาะ
จ้างกูน้อยใช้กูเยอะจัง
ยังทำได้อีก
อีกหนึ่งร้านนะครับเสี่ยเต่าเลสซิ่งครับศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้าครับ ก็ขอบคุณกันด้วยทีมงานสามสอออดิโอวารินชำราบครับ แล้วเมื่อไหร่มึงจะเต้นเนี่ยมึงใยืนทำไมเนี่ย ไม่ได้มาเต้น โอ้มันไม่ได้มาเต้น
เขาเรียกว่า
มองไม่เลยมาเต้น
เขาเรียกว่าโครใจ ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
ปกติพริตตี้เขาต้องใส่แนวฮัทฮัทกว่านี้นะ มันงงคำว่าฮัท เข้าใจไหมคำว่าฮัทภาษาลาวอ่ะ มันแนวฮัทอิงติ้งอ่ะอิงติ้งอ่ะ อิงติ้งอ่ะนะอิงติ้ง อันนี้มันยังไม่อิงติ้งนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ฟิตเปรี้ยฟิตเปรี้ย ตอนรับป้อมซาวของอุบลราชธานีด้วยนะครับ มันเดินหนหวยแถวหลังเวทีเนี่ย คุณเสียเสียตูดเลย
I just wanna dance. So let me. I just wanna dance.
เฮ้ย โอ้โหมันมายืนยิ้มจริงๆด้วย สุดยอดสายของเขาเลยนะครับ
I said I want.
ทีมงานโคโยตี้เลยดิ ทั้งอึดทั้งทนยิ้มด้วยดาวด้วยที่รัก วันนี้มีเจ็ดสาวนะครับ
Said I want.
และทุนนี้ขอบคุณด้วยนะครับป้อมซาวนะครับมออุบลนะครับแจมนิวเจเนเรชั่นนะครับห้าร้อยบาทนะครับ วันนี้เราประจานทั้งคืนครับกับงานของป้อมซาวมออุบลครับ นิวเจเนเรชั่นอยู่ไหนครับผม อย่าลืมซีเก่งด้วยครับ พี เอส Modify นะครับนรงค์เซอร์วิสครับผม